อ้าว <laughs> เรียบร้อย โอ้โห โอ้ สุดยอดสุดยอดโมงสะอื้น ได้ออกงานนะครับทีมงานณรงค์ทรัพย์ สวัสดีครับคลิปนี้ก็พามาลอก หน้าดินครับ เมื่อ2 วันก่อนก็มาดูเขาลอกฝั่งนี้แต่เป็นแมคโครเล็กอ่ะ ที่ใครที่ชมคลิปที่แล้วอ่ะ ก็จะเห็นครับ รถแมคโครเล็กก็ลอกอยู่ฝั่งนี้ เอาประเดิมคันแรกก็เอาเลยนะ ไหนนากะโอ้ครึ่งล้อเลย โอ้ โอ้ได้คนขับคนใหม่ก็จะประมาณนี้ครับยังไม่คล่อง ลูกน้องใหม่ลูกน้องใหม่ โอ้หน้าดินสวยๆครับ ถอยอีกถอยอีก <laughs> เพิ่งขับครับเพิ่งรับคนใหม่มาขับก็จะประมาณนี้ยังไม่คล่องครับ <laughs> หน้าดินสวยๆเลยครับ เอาเที่ยวแรกตักแรกครับ จอดมานานเหลือเกิน จอดมาก็ เกือบเดือนเหมือนกันครับตั้งแต่งาน101ก็จอดยาวเลย ก็ฤดูนี้ก็งานก็ยากครับงาน น้อยครับช่วงนี้ นาแล้งนี่ไม่ต้องพูดถึงครับงานนี่แน่นเลย ช่วงนี้เป็นฤดูฝนด้วยฤดูทำนาครับ โอ้ ลอกราวๆ2 เมตรกว่าครับ น่าจะเป็นงานเที่ยวครับ โอ้งานเที่ยวนี่จัดเต็มเลยอะ ใส่เยอะมากนะเนี่ย น่าจะเที่ยวละ400ได้ครับ400ขึ้นอะ โดยประมาณนะ เอา เที่ยวแรกยังไงครับ โอ้โหโอ้ไม่หมดอีกอะโอ้ โอ้แน่นอนแน่นอน เอาหมอบูลครับ เอา เหมือนจะจมถอยถอยอีกถอยอีก ถอยเลยถอยเลย ถอยถอยถอย ว้าว เรียบร้อยลื่น เที่ยวแรกๆก็ยังผ่านได้อยู่ครับรอดูเที่ยวต่อไปต่อไปก็เริ่มเละนะ เนี่ย รถไฟก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณ80เที่ยว เอาโอ้ งานเที่ยวยังใส่ยังเยอะเลยอ่ะ เอาหมอบุญ โอ้ทางเริ่มหนืดแล้ว มีแต่รถกำลังดีๆเลย วันนี้ป่าออดก็มาครับยางเก้า เอาเสียแชมป์ รอบที่แล้วก็เสียแชมป์หมอบูนก็มาวิ่ง นี่ด้วยกันครับเสียแม็กก็มาที่รถขุดเล็กขุดอ่ะ ใครที่ชมคลิปที่แล้วก็จะเห็นครับ วันนี้ เอาคันใหญ่มาเลย ของเท่าแก่รงครับ ไม่เจอกันนานครับคันนี้ ตั้งแต่งานร้อยเอ็ดนี่หายหน้าหายตาเลยครับ จุ้ย ไกลเต็มแล้วครับ ป๊าด งานเที่ยวเขา ใส่อย่างเยอะเลยอะ เอาลุยครับ โอ้ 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 ตีนหนักตีนหนัก ตัวท็อปตัวท็อป บังโคลนหายครับ เนี่ยเหยียบจนหักเลยบังโคลน ประมาณ2 เมตรได้ครับเกือบ3 เมตรอะ ความลึกครับ ให้เสมอพื้นล่างของที่นาครับนี่ แต่หน้าดินเขตนี้นี่ลึกมากครับ ลงประมาณ2 เมตรแล้วยังไม่เจอดินเหนียวเลยอะมีแต่ดินทรายครับ โอ้ใส่เหมือนแบกเลยนะเนี่ย ฤดูกาลนี้นี่หน้าดินก็หายากนะ หายากพอสมควรครับ เนี่ยยิ่งหน้าดินสวยๆแบบนี้เนี่ย เอาเต็มแล้วครับ โอ้ เหมือนเที่ยวแบกหลวมเลยโอ้โหโอ้ โอ้ โห ยอดเยี่ยม ตัวท็อปของเราครับ โอ้ม่วงสะอื้น ทีเด็ดเซียวเล่ครับ นี่ FC ถามหาเยอะเลยเซียวเล่หายไปไหน นี่มาแล้วครับมาแล้วเพิ่งตื่น <laughs> เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> จมแล้วเรียบร้อย ฝั่งนู้นจมเลยเนอะ <laughs> รอดูครับ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ให้ชมคันนี้ ม่วงสะอื้นครับ เอา อ้าว <laughs> เรียบร้อย โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอดม่วงสะอื้น พลังน้ำท่อมครับ โอ้มีแต่โคลนเลย โคลนเต็มเลยเนี่ย โอ้สายลุยตัว อ้าว อันนี้เพิ่งวิ่งเที่ยวแรกนะทำไมโคลนเต็มรถเลยเนี่ย <laughs> ใกล้เต็มแล้วครับ โอ้ดินขุดง่ายมากเลยดินอ่อนๆครับ ไป ลุย ฮู้ <laughs> มิดล้อครับฝั่งซ้าย โอ้โห เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนคลัตช์มาใหม่นะคันนี้เนี่ย เพิ่งทำคลัตช์มาใหม่ครับ โอ้ อู้ โอ้โอ้หมดหมด โอ้ ไม่หมดอีก ทีมงานนี้มีแต่รถแรงๆนะ ดูครับขึ้นนี่จะหมดก็ไม่หมดครับ ยังไปได้อะ มาดูป๋าออสครับ คันนี้ก็หายหน้าหายตานานเลยครับไม่ได้เจอกันนานเลย ดูครับเสียงเดินหอบครับดูครับ ยางก้าวครับ รถด่วนนะคันนี้เนี่ย ด่วนกว่าพรรคพวกเลยครับ แล้วก็จะได้เที่ยวเยอะกว่าเขาด้วย นี่ ดูครับเสียงเดินหอบ เอาเต็มแล้วครับไป อู้อู้ อู้ อู้ slow ครับ slow slow motion slow motion มีเกียร์ slow นะคันนี้ นี่ กินขาดอะ สบายสบายครับ อู้ อู้ อู้อู้อู้ โอ้เห็นไหมเป็นไงเป็นไงนี่โอ้โหควันขาว โอ้โห เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ